สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว Funny Machine ทุกคน กราบขอบพระคุณงามๆที่สละเวลาอันมีค่าของพวกมึงมารับฟังเรื่องราวจากลูกพี่คนนี้ เอาล่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Funny Machine ของกูนะ เฮ้ย หยุดทุกอย่างแล้วเอานิ้วไปจิ้มปุ่ม Subscribe เดี๋ยวนี้ แล้วฟาดกระดิ่งแจ้งเตือนรัวๆเลย จะได้ไม่พลาดสาระความรู้แบบถึงลูกถึงคนแบบนี้ วันนี้กูมีเรื่องโคตรพ่อโคตรแม่คลาสสิกที่เถียงกันจนหมาเลียตูดไม่แห้ง มาเคลียร์ให้จบในทีเดียว แทรคเหล็กหรือแทรคยาง ไอ้เหี้ย อันไหนมันเจ๋งกว่ากันแน่วะ คนส่วนใหญ่แม่งเทใจให้แทรคเหล็ก โอ้โห เทพเจ้าแห่งความแข็งแกร่ง แข็งโป๊ก ทนทาน คือที่สุดแห่งตีนตะขาบ แต่กูจะกระซิบบอกอะไรให้ ไอ้ความเชื่อแบบหัวปักหัวปำแบบนั้นน่ะ อาจจะกำลังเผาเงินในกระเป๋ามึงทิ้งเป็นแสน แบบไม่รู้ตัว
มึงไม่ได้หูฝาดหรอก ตัวเลขที่เห็นน่ะ เรื่องจริง เลือกผิดครั้งเดียวอ่ะ เงินมึงปลิวว่อนเหมือนใบไม้ร่วงเลย และไม่ใช่แค่ค่าแทรคเส้นใหม่นะเว้ยที่มึงต้องจ่าย โน่น ค่าซ่อมพื้นปูนสวยๆของลูกค้าที่มึงทำเขาพังไปทางยาว ค่าจ้างคนงานมาปูยางมะตอยใหม่ ค่าเสียเวลาที่รถต้องจอดตายห่าทำมาหากินไม่ได้ และที่หนักสุดคืออะไร ค่าเสียชื่อเสียง โดนลูกค้าด่าเปิงไปสามบ้านแปดบ้าน นี่แหละที่เขาเรียกว่าค่าโง่ก้อนโตที่เซลล์ขายรถบางคนไม่อยากให้มึงรู้ วันนี้ลูกพี่จะมาฉีกหน้ากาก แฉให้หมดเปลือก เตรียมเกาะขอบจอไว้ให้ดี เพราะหลังจากนี้ไป มึงอาจจะมองไอ้ตีนตะขาบคู่ใจของมึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เอาละ ก่อนจะไปตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไป เรามาแนะนำตัวคู่ชกบนสังเวียนนี้กันก่อน บนเวทีนี้ไม่มีพระเอก ไม่มีผู้ร้ายนะเว้ย บอกไว้ก่อน แต่มันคือการเจอกันของยอดฝีมือคนละสไตล์ เหมือนเอาบัวขาวมาเจอกับพี่ตูนบอดี้สแลมอะ เก่งกันคนละเรื่อง เดี๋ยวลูกพี่จะชี้ให้ดูชัดๆเลยว่า เวทีของใครเป็นแบบไหน ใครเกิดมาเพื่อลุย และใครเกิดมาเพื่อหล่อ เพื่อให้มึงเห็นภาพชัดแบบไม่ต้องไปนั่งทางใน นึกภาพตามกูนะ ไอ้แทรคเหล็กเนี่ย มันคือรองเท้าคอมแบทของหน่วยซีล ดำเมอร์มึม หนักชิบหาย ถึกทนเหี้ยๆ พื้นรองเท้าเป็นปุ่มเหล็กแหลมคม เกิดมาเพื่อกระทืบทุกอย่างให้จมดิน ไม่ว่าจะเป็นป่ารก ดงหิน หรือซากตึกที่พังถล่ม มันไม่เคยกลัวเหี้ยอะไรทั้งนั้น แต่พอหันมาดูไอ้แทรคยาง โธ่พ่อคุณ มันคือรองเท้าผ้าใบรุ่น Limited Edition ของดาราเกาหลี นุ่มนิ่ม เบาหวิว ขาวสะอาด เกิดมาเพื่อถนอมพื้นผิวทุกย่างก้าว เหมาะกับการเดินเฉิดฉายบนพื้นหินอ่อนในห้างหรูๆ แอร์เย็นๆ มึงเห็นภาพยัง มึงจะใส่คอมแบทไปเดินสยามพารากอน รปภ.แม่งก็ไล่เตะมึงออกมาดิ ใช้ของให้มันถูกประเภทหน่อยเนาะ ได้เวลาขึ้นสังเวียน กูจะจับไอ้สองตัวนี้มาซัดกันแบบหมัดต่อหมัด ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย เราจะวัดกันทุกมิติ ตั้งแต่ความอึด ความทน ความสามารถในการทำลายล้าง และที่สำคัญที่สุด ต้นทุนแฝงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ตั้งใจดูให้ดีนะมึง เพราะทุกหมัดที่มันแลกกันบนเวทีนี้ มันสะเทือนถึงเงินในกระเป๋าของมึงโดยตรง หมัดแรกยกที่ 1 ว่ากันด้วยเรื่องความทนทาน โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้แทบไม่ต้องให้กรรมการตัดสินเลย แทรคเหล็กแม่งชนะน็อกตั้งแต่ระฆังยังไม่ดัง ความอึดของมันนี่ระดับที่ซาตานยังต้องเรียกพี่ มึงจะเอามันไปขยี้หินแกรนิตในเหมือง ตะกุยเศษเหล็กเส้นแหลมๆในไซต์รื้อตึก มันก็แค่เดินผ่านไปแบบชิวๆเหมือนเดินเหยียบใบไม้แห้ง แต่พอตัดภาพมาที่แทร็กยาง ไอสัตว์คุณหนูชัดๆ เจอแค่เศษปูนแหลมๆเข้าไปหน่อยแม่งร้องจาก เหมือนเอารองเท้าอาดิดาสคู่ละหมื่นไปเดินเหยียบตะปูเรือใบอะน้ำตาไหลเป็นทางอะบาดแผลเดียวคือจบข่าว ขาดทีคือต้องเปลี่ยนยกเส้นทันสถานเดียว ซ่อมไม่ได้โว้ย มาที่ 2 อ้าว เฮ้ย เกมพลิก คราวนี้เป็นเรื่องผลกระทบต่อพื้นผิว ไอ้แทร็กเหล็ก ไอ้พระเอกสายโหดของเราตะกี้ แม่งกลายร่างเป็นตัวร้ายในบัดดล พลังทำลายล้างมันสูงเหี้ยๆมึงลองนึกภาพเอารองเท้าคอมแบทที่เพิ่งไปลุยโคลนมา แล้วเดินย่ำบนพื้นกระเบื้องแกรนิโตสีขาวในบ้านเมียมึงดูดิ คืนนั้นมึงได้นอนนอกบ้านแน่นอน ถนนลาดยาง พื้นปูนขัดมัน ลานจอดรถหน้าบ้านลูกค้า เจอไอ้แทร็กเหล็กเข้าไปทีเดียว เตรียมเซ็นเช็คจ่ายค่าซ่อมได้เลย แต่แทร็กยาง โอ้โห พลิกบทเป็นพ่อพระเอกขี่ม้าขาว นุ่มนวล ละมุนละไม เงียบกริบ ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้เจ้าของบ้านต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ลูกค้าเห็นแล้วยิ้มแก้มปริ เราก็รับตังค์กลับบ้านแบบหล่อๆ และนี่คือหมัดน็อกหมัดตัดสิน เรื่องต้นทุนแฝง นี่แหละคือความลับสุดยอดที่ไม่มีใครอยากให้มึงรู้ หลายคนมองตื้นๆ คิดว่าแทร็กเหล็กพัง ก็แค่ถอดเปลี่ยนเป็นข้อๆ ข้อละไม่กี่คัน ถูกจะไป แต่ไอสัตว์ มึงลืมบวกค่าปูถนนให้ลูกค้าไปหรือเปล่า ค่าเสียเวลาที่ต้องมานั่งเถียงกับเจ้าของบ้านอีกล่ะ ค่าโทรศัพท์ที่เมียมึงโทรจิกเพราะมึงทำบ้านเขาพังแล้วยังไม่กลับบ้านอีกล่ะ นี่แหละคือต้นทุนแฝงที่แพงกว่าค่าแทร็กทั้งเส้นอีก ส่วนแทร็กยางใช่กูยอมรับ เวลามันพังทีต้องเปลี่ยนยกเส้น จ่ายเป็นก้อนฟังดูเหมือนแพง แต่เงินก้อนนั้นน่ะ มันคือค่าซื้อความสบายใจเว้ย จ่ายทีเดียวจบ ไม่ต้องมานั่งปวดกระบาล ไม่ต้องมีใครมาทวงหนี้ ไม่ต้องทะเลาะกับใคร เห็นหรือยังวะ พอมันซัดกันครบทุกยกแล้ว มันไม่มีใครที่เป็นแชมเปี้ยนตัวจริง ไม่มีใครดีกว่าใครแบบขาวกับดำ มันมีแต่คำว่า เหมาะสมกับไม่เหมาะสม แค่นั้น ดังนั้น หัวใจของการเลือกที่ถูกต้องแม่นยำ มันไม่ได้อยู่ที่แคตตาล็อก ไม่ได้อยู่ที่คำพูดเซลล์ แต่มันอยู่ที่หน้างานของมึงที่เดียวและที่เดียวเท่านั้น เอาล่ะ มาถึงเคล็ดลับวิชามารฉบับลูกพี่ เวลาจะเลือกตีตะขาบเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเปิดตำรา 8 บรรทัดให้ปวดสมอง มึงถามใจตัวเองดังๆ แค่ 3 ข้อนี้พอ ข้อแรก กูจะไปทำงานที่ไหนวะ ในป่าช้า ในเหมืองนรก หรือในสวนสวรรค์ของคุณนาย ข้อ 2 พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเจ้าของเขาหวงเหมือนไข่ในหินหรือเปล่า หรือว่าลุยแหลกแจกยับได้เลยไม่ต้องเกรงใจใคร และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน ไอ้คนขับรถของมึงน่ะ มึงอยากให้เขานั่งทำงานสบายๆ เหมือนนั่งโซฟา หรืออยากให้เขาสั่นจนไส้เลือดวะ ตอบ 3 คำถามนี้ให้เคลียร์คำตอบที่ถูกต้องมันจะลอยมาหามึงเอง สรุปแบบกำปั้นทุบดินนะ มึงต้องเลือกแทร็กเหล็ก หรือไอ้รองเท้าคอมแบทคู่นี้ ก็ต่อเมื่อหน้างานของมึงคือสมรภูมิรบดีๆ นี่เอง เป็นเหมืองหิน เป็นป่าทึบ เป็นไซต์รื้อถอนอาคาร พื้นดินแม่งมีแต่หินแหลมคมขรุขระโหดสัสเซีย และสิ่งที่มึงต้องการเหนือสิ่งอื่นใดคือพลังตะกุยแบบควายป่ากับความทนทานแบบอมตะ ที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเหี้ยอะไรทั้งนั้น ถ้าหน้างานมึงเป็นแบบที่ว่าจัดแทร็กเหล็กไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ
แต่มึงต้องรีบวิ่งไปคว้าแทรคยาง หรือรองเท้าผ้าใบสุดเนี้ยบมาใส่โดยด่วน ถ้าหน้างานของมึงอยู่ในเมือง ในหมู่บ้านจัดสรรสุดหรู หรือในสวนหย่อมที่ลูกค้าเขาดูแลยิ่งกว่าลูกในไส้ ภารกิจหลักของมึงคือการปกป้องพื้นคอนกรีต ถนนยางมะตอย หรือสนามหญ้าญี่ปุ่นราคาตารางเมตรละเป็นพันของเขา ให้สวยกริบเหมือนตอนที่มึงยังไม่เข้าไป แถมยังต้องทำงานแบบนินจา เงียบๆ นุ่มนวลเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านเขาโทรไปฟ้องนิติบุคคลให้มาไล่มึง ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ แทรคยางคือคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้ายเท่านั้น
เอาล่ะ หลังจากที่เราได้ดูมวยคู่หยุดโลก ได้เห็นข้อดีข้อเสียกันไปจนหมดไส้หมดพุงแล้ว ก็ถึงเวลาที่ลูกพี่จะให้คำตัดสินสุดท้ายที่มึงต้องจำไปจนวันตาย ตั้งใจฟังให้ดี เพราะนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
นี่คือสัจธรรมข้อเดียวของวงการเครื่องจักรหนักโว้ยจำใส่กะโหลกไว้เลย ไม่มีอะไรดีที่สุด มีแต่เหมาะสมที่สุด เลิกถามได้แล้วว่าเหล็กกับยางอันไหนดีกว่ากันคำถามที่ถูกต้องคือ หน้างานของกูเหมาะกับอะไรวะ ผู้รับเหมาที่เป็นโปรจริงๆ เขาไม่ได้มีแต่ของที่แพงที่สุดหรือทนที่สุด แต่เขารู้ว่าต้องหยิบเครื่องมือชิ้นไหนมาใช้กับงานตรงหน้า นี่แหละคือเส้นบางๆ ที่ขีดคั่นระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่น
สุดท้ายกูก็ขอโยนคำถามนี้กลับไปให้พวกมึงทุกคนได้คิดเป็นการบ้าน แล้วหน้างานของมึงล่ะวะไอ้โปรเจกต์ต่อไปที่มึงกำลังจะไปทำน่ะ มันต้องการรองเท้าคอมแบทที่พร้อมพังทุกอย่าง หรือต้องการรองเท้าผ้าใบที่เดินนิ่มๆ ถนอมพื้นผิว คิดให้ดี คิดให้นาน เพราะคำตอบของมึงคือเงินสดๆ ในกระเป๋าของมึงเอง ใครเคยมีประสบการณ์เจ็บแสบกับการเลือกแทร็กผิด หรือมีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆ อยากจะแชร์ พิมพ์มาคุยกันข้างล่างหน่อย กูอยากอ่าน ถ้าชอบการแชร์ความจริงแบบถึงพริกถึงขิงแบบนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Funny Machine ไว้ด้วย สำหรับวันนี้ ลูกพี่ไปก่อนละ สวัสดี